ต้องให้น้องตกใจหนู ถ้าน้องไม่ตกใจให้หนู หนูจะไม่คุยกับน้อง100,000 ล้านภพ100,000 ล้าน
ตรงนั้นน่ะนั่งได้ค่ะเอ็ด
ตื่นเต้นมาก พูดจริงๆ ถ้าจะแต่ไม่แบบไม่ตกใจนะ นี่จะแบบ หงอยเลยนะ
แผนเราเป็นไงเรายังไม่ได้มีแผนเลยอะ
แผนเราเดี๋ยวเราจะแผนเราจะหลบ แล้วก็ให้ร้อยแก้วอ่ะไปยืนส่อง
ได้ ได้ ได้สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะร้อยแก้วเนี่ยจะแอบไปรับเฌอแตมที่โรงเรียน ไม่ได้แอบหรอกเตรียมกับป้าเป้กับลุงโยเอาไว้แล้ว
เซอร์ไพรส์
ใช่ไปเซอร์ไพรส์เฌอแตมเพราะเฌอแตมก็เคยมาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วที่โรงเรียนเหมือนกัน
เคยมาเหรอแตมเคยมาเหรอ
เคยมาเชอแตมเคยมา
เคยมาเคยมา แล้วครั้งนี้นะร้อยแก้วอ่ะ จะไปแบบ พอดทำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเซอร์ไพรส์เขาอะถามก่อนเขาอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ญี่ปุ่นพักนี้เขาอยู่แต่ญี่ปุ่นนะ
ก็ตอนนี้เขาเปิดเทอมเนี่ยเขาอยู่ที่โรงเรียน
ไม่แน่เขาอาจจะอยู่ญี่ปุ่นก็ได้
กลับมาแล้ว
เขาอยู่ที่ไทยเนื่องจาก
เขาไปปีหนึ่งเป็นว่าเล่นรู้ป่ะบ้าอันเนี้ยเขาไปญี่ปุ่นปีหนึ่งเป็นว่าเล่น
เขามีบ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ทุกวันเนี้ย
ไม่ใช่แล้ว คือร้อยแก้วนะคะ เปิดเทอมปิดเทอมอยู่ แต่เฌอแตมมาเปิดเทอมแล้ว เพราะว่าโรงเรียนอินเตอร์กับโรงเรียนไทยเนี่ย
ไปเรานี่แหละ
มันเปิดเทอมต่างกัน
ต่างกัน
เฌอแตมก็จะแบบเฮ้ยพี่มาได้ยังไงอะโรงเรียนพี่ยังไม่เปิดเทอมเหรอ
คิดอย่างนั้นเหรอคิดว่าเขาจะตกใจเหรอ
ไม่ใช่เชอแตมหันมาแบบว่า
เขาอาจจะบอก เอามาเหรอมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เอามาเหรอเฮ้ยถ้าเขาไม่เซอร์ไพรส์ทำไงอะ
หนูจะงอนเฌอแตมไม่ไปหาเฌอแตม100 วันพันปีเลย
ไม่งอน
100,000 ล้านภพ100,000 ล้านชาติถ้าคุณไม่ยอมตกใจให้ดิฉันเดี๋ยวนี้
เราจะบังคับให้เขาตกใจก็ไม่ได้
ใครจะไปรู้เฌอแตมเขาอาจจะไปห้ามเขาห้ามเขาตกใจยังไงจะไปบังคับให้เขาตกใจก็ไม่ได้
ต้องให้น้องตกใจหนู100,000 ล้านภพ100,000 ล้านชาติถ้าน้องไม่ตกใจให้หนูหนูจะไม่คุยกับน้อง100,000 ล้านภพ100,000 ล้านชาติ ตอนนี้นะคะร้อยแก้วก็โทรไปบอกป้าเป้กับลุงโยเรียบร้อยแล้วค่ะฮัลโหล
โทรไปแล้วไม่ต้องโทรแล้ว
อย่างนี้ไม่ได้เขาไม่ต้องไปรับเลยเดี๋ยวเราไปรับเอง
ตอน
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คือเราต้องมีบัตรไปรับเชอแตมไม่ใช่ว่าใครจะไปรับก็ได้ไม่ได้
เราเอาหน้าตาไปรับไม่ได้เหรอเนี่ยผมอยู่ในคลิปเขาทุกคลิปเลยนะครับอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> เคยเห็นเราในคลิปไหม
ผมกับเขารู้จักเคยเห็นไหมผมมารับเขาได้นะครับอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่งั้นหนูก็เอาบัตรป้าเป้มาสิแม่ก็ไปรับกันเอง
ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวเรานั่งรถไปหาป้าเป้กับลุงโยเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาป้าเป้กับลุงโยนะคะมานั่งรถคันนี้แล้วก็มุ่งหน้าไปรับเฌอแตมเลยค่ะ
Okay.
ขอให้ตกใจด้วยเถิด ไป
โย่และนี่คือหมาของเชอแตม เราจะไปรับเชอแตมแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่บ้านป้าเป้แล้วนะคะป้าเป้กำลังเก็บของ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรรู้ไหมคือหนังของเลมอนเลมี่ใช่เขามาถ่ายเป็นผืนเลยไปตอนนี้เราเตรียมตัวแล้ว
คนเลมอนเลมี่ ใช่เหรอ ป้าเป้คะ เสร็จหรือยังคะ
คือคนที่ตื่นเต้นกว่าแม่อีกนะ แม่เขารับทุกวันไงอันนี้ก็
<laughs> ป้าดูว่ากระต่ายป้าจะอยู่อย่างมีความสุขหรือเปล่า น้ำข้าวพอ
พี่เอางี้ไหมเราเซอร์ไพรส์เฌอแตมไม่ไปรับกันเลยไหมเราไปเที่ยวกันเลยไหม
ไม่ได้
ป้าหนูกลัว
ร้อยแก้วเขากลัวเชอแต่ไม่เซอร์ไพรส์
ตอนนี้ไรแก้วออกมาจากบ้านป้าเป้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไรแก้วกำลังจะไปโรงเรียนเฉิดแตม ไกลหรือเปล่าคะ
ไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว แต่หนูเข้าได้หรือเปล่า
แป๊บเดียว เข้าได้เดี๋ยวป้าแอบพาเข้า <laughs> มันต้องสแกนหน้า
ฮะต้องสแกนหน้าได้ด้วย
ตกกระจายอ่ะ
มันต้องสแกนหน้าถึงจะเข้าได้
ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวสันหลังแวบเลย
กลัวอะไรเร็วมา
ป้าเป้คะใกล้ถึงยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
20 โลเหรอเอาจากบ้านพี่มานี่20เลยเหรอ
แม่มันนานเกินไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นใจเหมือนที่ป้าเป้บอกเลย
ไม่นานไม่นาน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ roykaew เออ
ใกล้แล้วตรงไหนอะคะ
คือร้อยแก้วเป็นคนอย่างนี้ครับถ้าอะไรที่แบบว่าอยากจะถึงเลยอยากจะไปหาเลยเนี่ยอะไรจะไกลไปหมดแค่หน้า
อ๋อ
ไม
บ้านยังไกล่เลย
คือถ้าอะไรอยากไปถึงเลยเดี๋ยวต้องหลับมันถึงจะไปแบบตื่นมาปุ๊บถึงแล้วเหรอ
วาร์ปเลยวาร์ปเลย
อ่ะแล้วนี่หลับลงไหมอะตื่นเต้น
มันก็หลับไม่ลง
ป้าก็ตื่นเต้นนะ
ร้อยแก้วก็อ่านป้ายหาเสียงไปก่อนสิ
โรงเรียนเฌอแตมนะคะทุกคนข้างหน้าก็คือโรงเรียนเฌอแตมแล้ว
ผมนี่เนียน
อันนี้คือเข้ามาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค คำพูดเดียวกันอยู่ในทั้งสองคนนะ
ตรงนั้นน่ะนั่งได้ค่ะเอ็ด
ตื่นเต้นมาก พูดจริงๆลงแล้วค่ะ
แต่แล้วลงเลยร้อยแก้ว
แม่ถือให้หน่อย
อ่ะแล้วแก้วหน้ากากอนามัย
ไปกันเลยค่ะทุกคน มันดูตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นเกินไปอ่ะ ถ้าจะแต่ไม่แบบไม่ตกใจนะนี่จะแบบ หงอยเลยนะ ทำไมต้องต่อแถวข้างหน้าเยอะขนาดนี้ด้วยคะ
ใช่ ต่อแถวเข้าอีก
อย่างยาว
แผนเราเป็นไงแผนเราเป็นไง
ตื่นเต้น เข้ามาได้เข้ามาได้
แผนเราเป็นไง เรายังไม่ได้มีแผนเลยอะ
แผนเราเดี๋ยวเราจะแผนเราจะหลบ แล้วก็ให้ร้อยแก้วอ่ะไปยืนส่อง
Okay.
แล้วร้อยแก้วต้องเก็บภาพเฌอแตมชัดๆนะเพราะลุงโยไม่เห็นหน้าเฌอแตมลุงโยจะดูจากกล้อง ร้อยแก้วดูว่าเฌอแตมทำหน้าไงเออเดี๋ยวลุงโยจะหลบทุกคนจะหลบแล้วร้อยแก้วก็ไปชะเง้อหน้ามองเฌอแตมอยู่ไหนเฌอแตมอยู่ไหน
เดี๋ยวแก้วมารับ
รอดูค่ะ
มันก็จะขึ้นบันไดไปแล้วนะคะ ร้อยแก้วตื่นเต้นไม่ยอมถือเอง
นี่ไง เดี๋ยวนี้ให้ร้อยแก้วไป
ห้องอะตรงนี้เขียนว่า love L O V E
ชื่อห้องว่า Love
ไปเลยลูก
ไรแก้วต้องไปหาห้องที่ชื่อว่า Love
ชื่อว่า love
LOVE ยังไม่ใช่ Love มันห้องไหนอ่ะ
ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้
ใช้จังหวะชุลมุนนี่แหละ ต้องหาจังหวะชุล
โอ้ my god แก้วมาเซอร์ไพรส์
มาได้ยังไง
เออ
นั่งรถมา
พ่อพามาเลย
อันนี้พี่ร้อยแก้ว
ใช่พี่ร้อยแก้ว
พี่ร้อยแก้ว
อันนี้น้องมิลานค่ะเพื่อนเฌอแตม
ไปไหน โอเค ถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมแม่น้องไม่ตกใจ แม่น้องไม่ตกใจ
ตกใจนะคะตกใจ ถ่ายรูปด้วยกันเหรอเดี๋ยวป้าถ่ายให้
พี่ร้อยแก้วมาด้วยได้ไหม
หน้ามิลันนานหน้าตามิลันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
แม่น้องไม่ค่อยตกใจใส่หนูเลยอะ ตกใจไม่ตกใจ ตกใจ ตอนนั้นอยู่แบบไกลๆไงก็เลยเห็นตัวเล็กๆใช่ไหม แล้วเธอก็แบบฉันนึกว่าพีแบบพวกพีภาพเนี่ยแล้วแบบทำไมถึงยังอยู่ แล้วอยู่ดีก็ถือกล้องมาก็แบบ แบบเห็นพอแล้วก็มองดีๆแล้วก็เห็นแม่แล้วก็เห็นพ่อแบบ แล้วก็เห็นน้าอ้อแล้วก็โอ้ my god ที่ไรแก้วนี่นะก็วิ่งวิ่งวิ่งออกมา
ทีนี้เดือดร้อนแล้วเฌอแตมพอพี่ร้อยแก้วมา เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกับพี่ร้อยแก้ว แล้วการบ้านเฌอแตมจะทำยังไง
ไม่ได้เยอะ
ไปได้ป่ะ
ไปได้มากค่ะคุณพ่อ
เยอะไหมกันบ้าน
ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าต้องรู้ว่าทำได้เยอะขนาดไหนไม่ได้เยอะมากแต่โคตรเยอะเลย
ทำช้าด้วยสิเฌอแตม
การบ้านเยอะไหม มีภาษาจีนมีภาษา ไทย
อะไรนะลูก
ไม่มี มีภาษาไทย แล้วก็มี math แล้วก็ science แต่ว่า science ทำจะเสร็จแล้ว I am is รู้สึกยังไง เยี่ยมยอด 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 เยี่ยมยอดยังอะ ดีค่ะ ดีมาก ไปเที่ยวกับพี่ต่อได้เปล่า
อยาก
การบ้านไม่เยอะแน่นะ
การบ้านไม่เยอะก็แบบ เมื่อวานไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานเมื่อวานเก้าหน้า
วันนี้เท่าไหร่
อ๋อพอดีเป็นนักกีฬา
8หน้ามั้งฮะ8หน้า มันก็ ไม่เยอะเท่าเมื่อวาน8หน้ากับ9หน้า มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ มาทางนี้ถูกปะเนี่ย ขอโทษค่ะ โอ้ยพี่นี่ตื่นเต้นจะตาย เธอแต่ไม่ตกใจทักนิด
ตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยว่าตื่นเต้นแต่ว่าแบบ
ขึ้นรถมาแล้ว
ก่อนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยแต่ข้างหน้ารถติดฝั่งเมื่อวาน
ไปกินข้าวกัน เข้ามาแล้วนี้แล้วเราจะไปกินอะไร
You and I ค่ะ
อยู่ไหน
ให้จะกิน you and I
แต่จะกินอะไร
เธอ
ฮะ
และตัวเอง
ฉันจะกินเธอและตัวเองใช่ไหม กิน you and I ใช่ไหมคะ
พ่อ
งำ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 
แล้วเนี่ยเชอแตมมา ไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ เราก็จะสั่งอาหารและอันนี้คือเราไปทำ ไปกดชาไข่มุกมาเองแล้วก็ ไปใส่ไข่มุกมาเองแล้วเราใส่แค่ นิดเดียวจริงๆใช่ไหม นิดเดียวของเราคือ เท่าโลก เยอะมากคือดูครั้งหนึ่งอ่ะคือมีแต่ไข่มุกอ่ะแทบไม่มีน้ำเลยถั่วไหม นึกออกปะลองถั่ว
เอา
เยอะจนแบบดูดไข่มุกไม่ขึ้นเลยอ่ะ พอดูดไข่มุกขึ้นมาไข่มุกมันติดคาหลอดอ่ะ แบบมีแต่ไข่มุกอ่ะถ้าดูง่ายๆอ่ะ
น้องสแกนมา
ยัง อยู่ตรงเนี้ย
น้องสั่งมาเผื่อพี่เลยแล้วกัน
เมื่อกี้จะทำอะไรนะ จะต่อยพี่ น่าจะต่อยพายุก็จะออกมา และ แล้วก็จะเละ แค่ไม่มีไง ไม่มี อาหารเตรียมตัวขนาดนี้แล้วแก้วขอเวลากินก่อนใช่ไหมแตม
Okay.
ทั้งแบบนี้ก็คือใครๆก็กินใครๆก็คุยไม่รู้เรื่องค่ะตอนนี้แล้วแก้วก็เริ่มจะลิ้นพันแล้วค่ะ
อืม
กุ้งหนูลงไป3ตัวหายไปไหนอีก2ตัว
อืม
นี่ไง
มองมันรั่ว
แบบนี้ดีไม่ต้องคอยไปแย่งซุปไม่ต้องคอยไปแย่งซุปกับป๊า ป๊าชอบแย่ง เดี๋ยวหนูแย่งอ่ะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จนะคะก็กำลังจะมาส่งเฌอแตม นึกว่าจะได้เล่นด้วยกันต่อ
เออราตรีเขาไม่มีคำว่าเลิกละ
แต่ไม่ได้เล่นกันต่อเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะเฌอแตมยังไม่ได้ทำการบ้าน แล้วรู้ไหมโรงเรียนเฌอแตมมันการบ้านโหดแค่ไหน
ระบายมาค่ะ
พี่มาช่วยเหรอ
การบ้านเฌอแตมโหดแค่ไหนลองระบายให้พี่ร้อยแก้วฟังหน่อยสิ
ถึงขั้นต้องร้องไห้ไหม
กี่วิชาคะ
สี่
แล้วตอนนี้
วิชาหนึ่ง วิชาหนึ่ง
2 ทุ่มกว่าคิดว่า 4 วิชาจะเสร็จเมื่อไหร่
ตีหนึ่ง
ไปหนึ่ง
ไม่ต้องทำ
เย้
บอกครูเลย แม่บอกไม่ให้ทำกันบ้าน
แล้วแก้เป็นกำลังให้สแตมนะคะ แล้วแก้เป็นกำลังใจให้สแตมนะคะและถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแบบนะคะอย่าลืมกดราคาด้วยนะคะ
แต่ไม่ทำเหมือนร้อยแก้วอ่ะร้อยแก้วก็ไม่ทำไปถึงเรียนครูก็แค่ว่า